ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละเรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ Thai Angler Over the Top ผมมิสเตอร์ Big Mouse ครับ ในวันนี้นะครับ ใน Thai Angler Over the Top ก็จะมีช่วงดร.ริว ซึ่งวันนี้ดร.ริวจะหยิบรอกของ shimano มาผ่าดูเครื่องในให้เราดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูช่วงดร.ริวครับ Angler Trip วันนี้ เราไปกันที่ลำน้ำเจ้าพระยา ไปดูความสมบูรณ์ของลำน้ำเจ้าพระยาครับ ที่ปากแม่น้ำน้อยเราได้ปลาอะไรกันครับ แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งแม่น้ำนี้อยู่บริเวณภาคกลางของประเทศ แม่น้ำนี้เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำสายหลักสองสายด้วยกัน นั่นก็คือแม่น้ำปิงและแม่น้ำน่านแล้วจากนั้นไหลลงไปสู่ทางทิศใต้ผ่านจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครและจุดหมายปลายทางของแม่น้ำสายนี้ก็ไหลสู่อ่าวไทยที่บริเวณปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ ครับวันนี้เรามากันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรามีความตั้งใจว่าจะมาหาดูปลากระสูบขาว ปลาแม่น้ำอย่างหนึ่งนะครับที่ มีอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาไอ้ปลากระสูบขาวเนี่ยก็คือกระสูบที่ไม่มีทั้งขีดทั้งจุด ที่ได้คุยไปกับ อาจารย์แอดดี้นะครับเมื่อตอนต้นปี วันนี้ก็ช่วยๆกันหาหน่อย นะครับแล้วก็วันนี้มาถึงตรงนี้ได้เนี่ยก็ด้วยความอนุเคราะห์นะครับของคุณลักษณ์ที่ออกเรือเร็วบรื้อมาเลยนะครับมาจนกระทั่งตรงนี้อยู่ถึงปากแม่น้ำน้อยแล้ว เดี๋ยวคลำดูครับจะเจอไหมไอ้กระสูบขาวเนี่ย ช่วยๆกัน <laughs> ที่เห็นช่วงนี้ผมมาตกปลากระสูบมากเนี่ย เพราะว่า ปลากระสูบเนี่ย มันเป็นปลาที่มี ดาราดาษใช้คำนี้เลยนะดาราดาษในประเทศไทย คือมีโดยทั่วไปตั้งกับเหนือสุดไปจดใต้สุดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยกับเกมเหยื่อปลอมด้วยแล้ว มันสนองกับทุกประเภทของเหยื่อปลอม ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อตัวเล็กเหยื่อตัวใหญ่ เหยื่อดำน้ำมีลิ้นเหยื่อ topwater เหยื่อ hard bait เหยื่อ soft bait เจ้ากระสูบนี่มันตอบสนองหมดอะครับ มันจึงเป็นเกมเหยื่อปลอมที่ ตอบโจทย์สำหรับคนชอบตีเหยื่อปลอม นะครับ มันอาจจะไม่ใหญ่เท่าชะโดแหละแต่ถ้าว่ากันโดยพละกำลังแล้วเนี่ย กระสูบครับมันมีลีลาการสู้เบ็ดที่ ไม่แพ้ปลาอื่นๆแน่ๆ นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ จะลองใช้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย ตามหากระสูบขาว เพื่อเอามาดูกันให้ชัดๆว่ากระสูบขาวไม่มีจุดไม่มีขีด นะครับ อยู่
เจ้าพระยายังสมบูรณ์อยู่ ดูหมันสีเขียวก็ลอย
เบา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  เบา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 กระสูบขาวแม่น้ำ แบบที่ไม่มีขีดนะครับ กระสูบขาวครับ อย่างนี้ ฝีมือนักกีฬาภรรยาครับ เนี่ยนะครับเจ้าพระยานะครับโอ้โหรักยังสมบูรณ์จริงๆ
แน่นอนครับผม
หมายเดียว2ตัวติดชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดนะครับ โอ้โหตรงนี้คือที่ปากแม่น้ำน้อยอยุธยานะครับส่วนหนึ่งของเจ้าพระยาเรา
ปากแม่น้ำครับผม
โอ้โหสมบูรณ์จริงๆอ้าวหากันต่อไป ยอดเยี่ยมครับสองคนนี้
ขอบคุณครับ
เราก็อยากพาไปที่หมายดีๆที่รู้จักนะครับ เพราะว่าทั้งคุณรัก ก็ดีนะครับนักกีฬาภรรยาก็ดี ต่างก็ได้ตัวกันไปแล้วนะครับ ภาระหนักสุดก็มาตกอยู่ที่คุณลุงเนี่ยแหละครับ คุณลุงก็ต้องตามหาปลากระสูบขาวเพราะว่า เมื่อกี้นึกขึ้นได้ว่าตั้งใจจะถ่ายให้เห็นว่า กระสูบขาวเนี่ยมันไม่มีจุดไม่มีขีดอย่างไรเนี่ย ก็ดันปล่อยไปซะแล้วไอ้เจ้าตัวนั้น ก็ต้องหาตัวใหม่ละครับเพื่อที่จะมาให้ดูกันว่าอ๋อไอ้กระสูบขาวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีจุดไม่มีขีดเป็นกระสูบแม่น้ำนะครับ ต้องหาให้ได้ แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้การถ่ายทำจะต้องหยุดชะงักลง สำหรับการถ่ายทำในเทปนี้เรามีเวลากันเพียงแค่ครึ่งวันครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยวันนี้พอดีติดภารกิจเร่งด่วน
ครับพี่บิ๊กครับ นิดนึงครับพี่ครับ
ครึ่งวันก็ไม่เป็นไรติดค้างเรื่องกระสูบขาวแบบถ่ายใกล้ๆไว้เพราะว่าเรารีบปล่อยไปหน่อย
ลองครับพี่
นะนู่นเขาคนตกได้ แต่คุณรักตกได้ของแปลกกว่าไปเอากดเหลืองตัวเบอเริ่มเลยนะก็แสดงนะครับว่าเจ้าพระยาของเราเนี่ยยังสมบูรณ์ดีอยู่เลยนะ
ถูกต้องมากครับพี่บิ๊กครับ
อย่างนี้เอาไว้โอกาสหน้าผมคงต้องขอมาซ่อมเรื่องกระสูบขาวเพราะอยากให้แฟนๆดู
ยินดีเลยครับ เยี่ยมเลยครับพี่บิ๊กยินดีเลยครับ
ต้องขอรบกวนอีกนะครับ
ได้เลยครับด้วยความเต็มใจครับพี่ครับ
สนุกมากนะแล้ววันนี้เรือมันมาก เรืออะไรนะ
สตาร์โต๊ดครับวีโล189ครับ
โอ้โหมันมากมาก
หัวยุ่งอยู่เลยเนี่ย
หัวยุ่งเลยนี่ไม่มีผมยังหัวยุ่งเลยเป็นวันนี้ขอบคุณคุณรักมากนะครับแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ